มอเตอร์ Channel สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะคะ กับเอมมี่และน้องทีมนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมารีวิวนะคะรถนะคะ Isuzu 6 ล้อดำนะคะ FTR 240 แรงม้านะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะจดทะเบียนปี 2557 นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 1,300,000 นะคะ 1,534 กิโลเมตรนะคะ คันนี้นะคะราคาเปิดอยู่ที่ 1,250,000 บาทนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 6.5% นะคะ ผ่อนต่องวดนะคะอยู่ที่ 29,536 บาทนะคะ 5 ปีหรือว่า 60 งวดนั่นเองนะคะรอบคันนะคะของ
พามารีวิว
Isuzu คันนี้นะคะ คันนี้เก็บสีเก็บงานให้แล้วนะคะ สวยเหมือนรถใหม่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะหน้ากระจังนะคะ จะเป็นกระจังโครเมียมนะคะ โลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่นะคะ จะอยู่ตรงกลางตรงข้างหน้านี้เลยนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายนะคะ ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ อยู่ครบทุกดวงนะคะ ไฟเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะของเดิมนะคะ จะเป็นกระจกพลาสติกนะคะ ตัวนี้นะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นกระจกโครเมียมนะคะส่วนยางนะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ 6 เส้นนะคะ ยางนะคะเป็นยางดีสโตนนะคะ ขนาดยางนะคะเป็นขอบยาง 11R 22.5 นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นแบบ 8 น็อตนะคะเก็บสีรอบคันนะคะ
ดูงาน
อันนี้นะคะ สีคัสซี สีคาน สีกระบะ สีหัวเก๋งนะคะ เราเก็บให้ใหม่หมดเลยนะคะ รอบคันนะคะ ตัวคิ้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูคิ้วนะคะ คิ้วด้านข้างตรงนี้นะคะ ตรงซุ้มล้อนะคะ เราทำให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นโครเมียมนะคะ ของเดิมนะคะจะเป็น ตัวพลาสติกนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะนี่นะคะทางเต็นท์เรานะคะ
แบตเตอรี่
แถมให้ลูกค้าใหม่นะคะ ทุกคันเลยนะคะ 2 ก้อนนะคะ ตัวยางหลังนะคะ ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นยางนะคะดีสโตนเหมือนกันนะคะ ขอบยาง 11R 22.5 นะคะ ให้ใหม่นะคะ 4 เส้นนะคะ รวมเป็น 6 เส้นเลยนะคะ คันนี้นะคะ เปลี่ยนทำให้ใหม่รอบคันเลยนะคะ
ในส่วนของ
ข้างหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะไฟท้ายนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ขอบนะคะ เราเปลี่ยนเป็น โครเมียมให้หมดเลยนะคะ ดูช่วงล่างนะคะ ตัวเพลานะคะ ไม่มีรอยแตกหักไหมนะคะ เพลายังแข็งแรงนะคะ เก็บสีให้ใหม่แล้วนะคะ สวยเหมือนรถใหม่เลยนะคะ
มารีวิว
นะคะกระบะนะคะของ 6 ล้อดำคันนี้นะคะ พื้นกระบะนะคะ เป็นพื้นกระบะแบบท้องเรือนะคะ ส่วนตัวคอกเหล็กนะคะ เราต่อให้ใหม่นะคะ เป็นคอกรั้ว 3 เส้นนะคะ คอกรั้วเดิมนะคะ มันจะเป็นไม้นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถนะคะ ขนนะคะอิฐหินปูนทรายนะคะ ดินนะคะ ใครอยากจะมีบ่อดินนะคะ ก็มาออกรถได้เลยนะคะ ของเรานะคะ เก็บสีเก็บงานให้ใหม่เลยนะคะทำใหม่ทั้งคันเลยนะคะ
ส่วนของถังน้ำมันนะคะ
ตัวนี้นะคะถังน้ำมันนะคะจะเป็นขนาดนะคะบรรจุน้ำมันได้ 300 ลิตรนะคะ เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ ฝาถังนะคะล็อกได้นะคะ ตัวไหนไม่มีกุญแจล็อกนะคะ เราทำให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะอันนี้นะคะจะเป็นระบบยกดัมนะคะของ6ล้อดัมคันนี้นะคะเดี๋ยวจะยกดัมให้ดูเลยนะคะ อันนี้นะคะระบบนะคะใช้งานได้ปกติ 100% นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวให้ดูหางดำนะคะ ข้างหลังนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นระบบยกหางลงนะคะ เลื่อนลงนะคะ เลื่อนลงได้ปกตินะคะตัวนี้นะคะไม่มีปัญหานะคะ เรื่องการยกขึ้นยกลงนะคะ ทางเรานะคะทำระบบให้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะยกหัวให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องของคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมหัวเดิมนะคะคัสซีเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ พัดลมแอร์นะคะ ใช้งานได้นะคะ 100% นะคะ สายพานยังดีอยู่นะคะ ของเรานะคะมีรับประกันนะคะ เครื่องเกียร์นะคะให้ 1 เดือนนะคะ ไว้ใจได้เลยนะคะ ออกรถที่เต็นท์รถไอยรานะคะ มีปัญหานะคะ กลับมาให้เราแก้ปัญหาให้ได้เลยนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นสภาพข้างในห้องเครื่องนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ของคนนั่งและก็คนขับนะคะ ตัวนี้นะคะทำสีเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เช็คไฟเช็คแอร์ให้แล้วนะคะ ระบบลมระบบแอร์นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้นะคะเบาะนะคะเป็นแบบ manual นะคะ สามารถปรับได้ระดับได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตัวนี้เบาะคนนั่งนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่พักของคนผู้โดยสารข้างหลังนะคะ ของเรานะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ เบามากนะคะ หมุนได้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกแบบ manual นะคะ ใช้มือหมุนได้นะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค อันนี้นะคะจะเป็นวิสัยทัศน์รอบคันนะคะ แบบ 360 องศานะคะ ของ 6 ล้อดำคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่ารถสวยเหมือนรถใหม่เลยนะคะ ทางเรานะคะ เก็บสีเก็บงานนะคะ แล้วก็จัดชุดแต่งให้รอบคันเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสมรรถนะในการขับเคลื่อนนะคะของ 6 ล้อดำคันนี้นะคะ เครื่องแน่นมากเลยนะคะ เบรกก็ดีนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ไม่ชอบสีนี้นะคะ ไม่ชอบสีเขียวนะคะ สามารถแจ้งกับทางเต็นท์ได้เลยนะคะ ในวันที่มาจองนะคะ ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ
ลูกค้าท่านใดใหม่เลยนะคะ
เราจัดให้นะคะที่อยากจะมีรถคันแรกนะคะ หรือว่าอยากจะเพิ่มรถนะคะ ไปใช้ในกิจการของท่านนะคะ ออกรถที่เต็นท์รถไอยรามอเตอร์นะคะ ออกไม่ยากนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเพจนะคะคันนี้นะคะของเรานะคะ มีไฟแนนซ์รองรับหลายไฟแนนซ์นะคะ เต็นท์รถไอยรานะคะ มีทั้งหมด 2 สาขานะคะ สาขาที่ 1 นะคะ อยู่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่วนสาขาที่ 2 นะคะ สาขาที่แอมมี่และน้องทีมอยู่นะคะ จะอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ของเรานะคะ ติดถนนบายพาสเส้น 331 นะคะ เดินทางมาไม่ยากนะคะ เป็นทางเข้าท่าเรือแหลมฉบังนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดเขาตะแบกนะคะ ถ้ามาไม่ยาก ถ้ามาไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ที่ใต้คลิปเรานะคะ
เต็นท์ของนะคะ
มีรับประกันนะคะ ในส่วนของเครื่องและเกียร์นะคะ ให้ 30 วันนะคะ หลังวันรับรถนะคะ 30 วันแรกเลยนะคะ มีปัญหานะคะ โทรเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยนะคะ หรือว่าเอารถเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยนะคะ ของเรานะคะมีทีมงานนะคะ รับจดรับโอนเล่มให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกไปโอนเองนะคะการวันนี้นะคะ
ก่อนจาก
อยากจะฝากทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้กับช่องไอยรา มอเตอร์ Channel ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ เราจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ